สำคัญมากนะคำพูดสั้นๆของหลวงพ่อคำเขียน เขาหลงได้นะแต่เราอย่าหลง เขาหลงได้นะแต่เราอย่าหลง เรามีหน้าที่ต้องดูแลรักษาใจของตัว เขาหลงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องหลงไปด้วย แม้คนที่หลงนั้นเป็นคนที่เรารัก เป็นผู้มีพระคุณ เพราะถ้าเราหลงแล้วเนี่ย เราจะช่วยเขาได้อย่างไร นะ อันนี้เราไปถึงความทุกข์ด้วยนะ บางทีคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเขาทุกข์ ทุกข์เพราะความเจ็บป่วย ทุกข์เพราะมีปัญหาเรื่องการงาน เราก็อย่าไปทุกข์กับเขา ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่เรารักเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลาน แต่เราอย่าหลงทุกข์ตามเขา เราต้องรักษาใจของเราให้เป็นปกติเอาไว้ เพราะถ้าเราหลงแล้วเนี่ยเราจะช่วยเขาได้อย่างไร ถ้าเราหลงทุกข์ตามเขา เราจะช่วยเขาได้อย่างไร มันไม่ได้ช่วยเขาเลย เราจะช่วยเขาได้ดีเนี่ยนะก็ต่อเมื่อเรามีสติเรามีปัญญา หลายคนเนี่ยเป็นทุกข์มากเลยนะเพราะแม่เป็นคนกราดเกรี้ยวเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิด เห็นแม่ทุกข์เห็นแม่รุ่มร้อน ตัวเองก็พลอยทุกข์ไปด้วย เห็นแม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะมีความทุกข์ไอ้ลูกก็พลอยทุกข์ไปด้วย ไม่จำเป็นต้องทุกข์ไปกับเขานะถึงแม้เรารักเขา ก็อย่างที่ว่านะเขาหลงได้นะแต่เราอย่าหลง แม้คนที่หลงนั้นเป็นคนที่เรารัก เป็นผู้มีพระคุณ เพราะถ้าเราหลงแล้วเนี่ย เราจะช่วยเขาได้อย่างไร นะ ผู้หญิงคนหนึ่ง มีความเครียดมากเป็นทุกข์ เพราะว่าแม่เนี่ยซึ่งอายุ70กว่า เป็นคน ขี้บ่นนะ เห็นอะไรนะก็มีเรื่องบ่น มีเรื่องบ่นนั่นบ่นนี่อยู่เป็นอาจิน แต่ก่อนเนี่ยลูกสาวก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่นะ แต่หลังแม่อายุมากนะก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน นอนเป็นเพื่อนแม่นะเป็นบางวัน แต่ก็ไม่มีความสุขเลย อยู่ในห้องนอนแม่ดูโทรทัศน์ก็ ตำหนินั่น บ่นคนนั้นคนนี้ เครียดมากนะไม่อยากมาอยู่ใกล้แม่ ไม่อยากมานอนค้างกับแม่นะ เพราะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีใส่หูเป็นประจำก็เลยมาปรึกษาอาตมาถามอาตมาว่าจะทำยังไงดีให้แม่ได้ ลดละเลิกพฤติกรรมนี้เลิกบ่นหรือว่าบ่นให้น้อยๆหน่อยเพราะเธอเครียดมาก อาตมาก็แนะนำไปว่า ก่อนที่จะคิดเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะ ให้เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ตัวเองเนี่ย กำลังมีความทุกข์เผาลนใจอยู่ จะไปช่วยใคร จะไปเรียกร้องใคร ต้องจัดการกับความทุกข์ของตัวเองก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงใครก็เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน เช่น ยอมรับแม่อย่างที่เขาเป็น ยอมรับว่าเขาก็ ชอบบ่น ถ้ายอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นเนี่ยนะ เราก็จะเห็นว่าที่เขาบ่นที่เขา ตำหนิโน่นนี่นะมันธรรมดา แล้วก็อยากให้เขาลองสังเกตดูนะว่าเนี่ย ในใจเขาคงอยากจะให้แม่เนี่ยปล่อยวาง เห็นอะไรต่างๆที่มันไม่ถูกใจไม่ถูกต้องก็ปล่อยซะบ้าง แต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับไม่ปล่อยวางเรื่องแม่ อยากให้แม่ปล่อยวางเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ตัวเองอะนะ ปล่อยวางเรื่องแม่หรือเปล่านะ ก็ไม่ได้ปล่อย ก็เลยเครียดก็เลยกลุ้ม ที่จริงแม่กับลูกนี่ก็คล้ายกันนะเห็นอะไรไม่ถูกต้องก็เป็นทุกข์ เพียงแต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยเห็นแต่ความไม่ถูกต้องของสิ่งรอบตัว อีกคนหนึ่งเห็นความไม่ถูกต้องของแม่ ทั้งสองคนนี้ก็ทุกข์ แต่คนหนึ่งทุกข์แล้วบ่นนะอีกคนหนึ่งทุกข์แล้วเก็บนะต่างกันแค่นี้แหละอย่างอื่นเหมือนกัน ลูกอยากจะเปลี่ยนแปลงแม่แต่ว่าลืมมองไปว่าเรานี่ก็เหมือนแม่เหมือนกัน คนเราเนี่ยชอบนะมองออกไปนอกตัว แล้วก็มักจะคิดว่า คนอื่นเนี่ยเป็นเหตุทำให้ตัวเองทุกข์ แต่ที่จริงเนี่ย เหตุแห่งทุกข์มันอยู่ที่ใจตัวเอง เหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ใจของตัวเองเช่นการไม่ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น มีความคาดหวังเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอเขาไม่เป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวังก็ทุกข์นะ แล้วพอทุกข์แล้วนี่ก็ยัง ไม่เห็นความทุกข์ของตัว เห็นแต่ความผิดพลาดความไม่ถูกต้องของคนอื่น ก็เลยคิดจะไป แก้ไขหรืออยากให้เขาแก้ไข แทนที่จะจัดการกับความทุกข์ของตัวเองก่อน เห็นแต่ความไม่ถูกต้องของคนที่อยู่ข้างหน้านะแต่ว่าไม่เห็นความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นในใจตัว ความไม่ถูกต้องที่ว่าคือความเครียดความทุกข์ความวิตกกังวล อันนี้คล้ายๆกับอีกกรณีหนึ่งนะ ลูกสาวก็ดูแลแม่ซึ่งเป็นอัลไซเมอร์ 80-90 ปีแล้ว นะคนเป็นอัลไซเมอร์นี่ ก็จะมีพฤติกรรมนะเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่นหาของไม่เจอวางของเอาไว้แล้วหาไม่เจอนึกไม่ออก บางทีก็นึกว่าหรือเข้าใจว่ามีคนขโมยไปบ้าง พอหาไม่เจอเนี่ยก็ บางทีก็ไปโทษคนใช้บ้างไปโทษคนนั้นคนนี้บ้างว่าเอาไปหรือเปล่า ไอ้ตอนที่หาไม่เจอก็มีความกระวนกระวายกระสับกระส่าย ยิ่งหาไม่เจอก็ยิ่งต้องค้น ค้นแล้วก็ไม่เจอก็เกิดความหงุดหงิดกังวล บางทีก็โมโห ลูกสาวก็บอก แม่ปล่อยวางปล่อยวางเลย ของหาไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ ปล่อยวางซะแม่นะ แม่ไม่ปล่อยนะก็หาอยู่นั่นแหละ ลูกสาวเห็นแม่ทุกข์ก็เลยพลอยทุกข์ไปด้วย เครียดนอนไม่หลับนะ ก็มาถามอาตมาทำยังไงจะให้แม่ปล่อยวาง ก็เลยแนะว่าเนี่ยตัวเราเองปล่อยวางซะก่อน อยากให้แม่ปล่อยวางเรื่องของที่หาไม่เจอ ลบเร้านะเรียกร้องให้แม่ปล่อยวางแต่ตัวเองเนี่ยกลับไม่ปล่อยวางเรื่องแม่ ใครที่ควรจะปล่อยวางได้ง่ายกว่ากันระหว่างแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์กับลูกสาวซึ่งปกติดีนะ ให้คนปกติไปเรียกร้องให้คนป่วยปล่อยวาง แต่ตัวเองไม่ปล่อยวางเนี่ยมันจะถูกหรือเปล่า และอะไรที่มันเป็นไปได้ง่ายกว่ากัน ระหว่างการให้แม่ปล่อยวางกับการที่ตัวเองเนี่ยปล่อยวางเรื่องแม่ ถ้าลองฝึกปล่อยวางที่ตัวเองก่อน แล้วก็จะพบว่าโอ้มันไม่ใช่ง่ายนะ เมื่อพบว่าการปล่อยวางที่ใจของตัวเองเนี่ยมันไม่ง่าย ก็จะเข้าใจนะแม่ว่าทำไมเนี่ยเขาถึงปล่อยวางได้ยาก จากความหงุดหงิดรำคาญแม่มันก็จะกลายเป็นความเห็นใจโอ้เห็นใจที่เขาปล่อยวางไม่ค่อยได้เพราะขนาดเราเองไม่เจ็บไม่ป่วยเรายังปล่อยวางยากเลย ให้ความเห็นใจนี้มันก็ทำให้ความรำคาญ ความหงุดหงิดแม่มันน้อยลงนะมันเกิดความเมตตาขึ้นมา ตัวเองก็จะรู้สึกดีขึ้นด้วย แล้วคนที่คิดอยากจะให้คนนั้นคนนี้เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะคนรักคนใกล้ตัวเช่นแม่หรือพ่อเนี่ย น่าถามตัวเองนะว่าระหว่างการเปลี่ยนคนอื่นกับการเปลี่ยนตัวเองเนี่ยอะไรจะง่ายกว่ากัน ถ้าใครควรดีๆก็จะพบว่าการเปลี่ยนตัวเองเนี่ย มันง่ายกว่า แต่ว่าก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนนะ เพราะคงรู้ว่าไอ้พอเปลี่ยนตัวเองจริงๆเนี่ยมันยาก นะ แต่ถึงยากยังไงเนี่ยมันก็ง่ายกว่าการไปเปลี่ยนคนอื่น ถ้าลูกจะไปเปลี่ยนแปลงแม่นี่มันยาก หรือแม้แต่จะไปเปลี่ยนแปลงลูกของตัวเองมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันไกลตัว ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงง่ายคือเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะเริ่มที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะมันก็ทำให้ความทุกข์มันลดลง คนเราเนี่ยมาไปคิดว่า ความทุกข์ของตัวเองเนี่ยเกิดจากคนอื่น ลูกคิดว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจตนเนี่ยความเครียดความกังวล มันเกิดเพราะแม่เพราะแม่ขี้บ่นเพราะแม่ไม่ปล่อยวาง จริงๆไม่ใช่หรอกนะ เหตุแห่งทุกข์สมุทัยของความทุกข์ใจของลูกเนี่ยมันก็อยู่ที่ใจตัวเองนั่นแหละ ไม่ยอมรับแม่อย่างที่เขาเป็น มีความคาดหวังที่มันสวนทางกับความจริง หรือสวนทางกับความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นแม่ที่ชอบบ่นหรือแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์ไอ้ความเป็นจริงของเขาตอนนี้มัน ไม่ตรงกับความคาดหวังของเรา และเราก็ยังยึดติดในความคาดหวังนั้นก็เลยทุกข์ไง ทุกข์ที่เห็นความจริงไม่ตรงกับความคาดหวัง จะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนได้ยากนะแต่มาเปลี่ยนที่เราปรับใจของเรา ลดความคาดหวังลงยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น คนที่ดูแลแม่หรือพ่อที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมีความทุกข์อย่างหนึ่งนะ ก็คือยังติดภาพของพ่อหรือแม่สมัยที่ตัวเองยังเด็กยังเล็ก พ่อเป็นคนฉลาดปราดเปรียว แม่ก็เป็นคนมีเมตตาสงบเย็น แต่ตอนนี้พ่อหรือแม่นี่ ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ว พ่อแม่เปลี่ยนไปละ เพราะอัลไซเมอร์ แต่ยอมรับไม่ได้ ยังติดภาพของเขาสมัยที่ยังไม่เจ็บไม่ป่วย ยังเป็นปกติสุขดี ตรงนี้แหละนะที่มันทำให้เกิดความทุกข์กับลูกนะ ความจริงในวันนี้นะ กับภาพในอดีตมันขัดแย้งกันแล้วก็ยังติดภาพในอดีต อย่างนี้จะไม่มีทางหายทุกข์ได้เลยนะ จนกว่าจะวางภาพในอดีตลงแล้วก็ยอมรับความจริงในปัจจุบัน รักเขาอย่างที่เขาเป็นนะยอมรับอย่างที่เขาปรากฏ นะเท่านี้นะมันก็ช่วยทำให้ความทุกข์ใจของลูกนะมันลดลงได้ จะไปเปลี่ยนพ่อแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันยาก นะแต่เปลี่ยนที่ตัวเราซึ่งยังมีสตินะสัมปชัญญะอยู่ มันง่ายกว่าไม่ใช่หรือ ระหว่างแม่ที่อายุ70กว่าแล้วก็เป็นคนที่บ่นมาตลอดชีวิตบ่นแม้กระทั่งสามีนะที่ตายไปนับ10ปีแล้วก็ยังเอาเรื่องขุดคุยเรื่อง30ปีที่ผ่านมาของสามีเอามาบ่นให้ลูกฟัง เขาทำอย่างนี้มานานแล้ว เปลี่ยนแปลงเขายาก แต่ตัวลูกเองเนี่ยอยู่ในวิสัยที่จะ ทำใจของตัวเองได้มากกว่า ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นแล้วก็ปล่อยวางบ้าง อยากให้แม่ปล่อยวางเรื่องนั้นเรื่องนี้ เห็นอะไรไม่ถูกต้องก็วางมันลงบ้าง แต่ตัวเองเนี่ยกลับไม่ปล่อยวางเรื่องแม่ เห็นความไม่ถูกต้องของแม่ก็เก็บมาคิด ถ้าลองมองว่าเรากับแม่นี่มันก็เหมือนกันนะ อยากให้แม่เปลี่ยนพฤติกรรม แต่ทำไมเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมบ้าง คิดจะไปเปลี่ยนคนอื่นแต่ลืมเปลี่ยนตัวเอง นี่แหละคือที่มาของความทุกข์ของผู้คน โดยเฉพาะทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับคนรัก อันนี้เพราะไม่ได้ดูใจตัวเอง นะ และที่อย่างที่บอกนะ คนเราเนี่ยชอบไปแก้ไขคนอื่น อยากจะแก้ไขคนอื่น อยากให้คนอื่นเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดละเลิกอย่างง้นอย่างเงี้ย เป็นเพราะไปคิดว่าเขาคือเหตุแห่งทุกข์ของเรา ไม่ได้มองไม่ได้ใคร่ครวญตัวเองจริงๆว่าไอ้เหตุแห่งทุกข์มันอยู่ที่ใจเรา การไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้า หรือว่าการที่เก็บเอาพฤติกรรมของคนโน้นคนนี้มาตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง เอาแต่คิด เอาแต่นึกถึงการกระทำของเขา ซึ่งมาทำให้เป็นทุกข์มากขึ้น เครียดมากขึ้น อย่าให้เขาปล่อยวางนะ แต่ตัวเองเนี่ยเก็บเอาเรื่องราวต่างๆมาคิด มาทิ่มแทงตัวเอง ถ้าเปลี่ยนที่ตรงนี้ก่อนนะ แม้แม่จะยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะ แต่ว่าตัวเองก็จะมีความทุกข์น้อยลง และใครจะไปรู้นะ พอตัวเองทุกข์น้อยลงเย็นมากขึ้น อาจทำให้แม่ได้คิดก็ได้ แม่บ่นแต่เราไม่บ่น หรืออาจจะพูดดีๆ ก็อาจทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมาก็ได้ แล้วก็อาจจะค่อยๆบ่นน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ ถึงแม้บ่นอยู่นะ เราไม่ทุกข์ก็ได้นะ อยู่กับคนจู้จี้ขี้บ่นแต่เราไม่ทุกข์นี่มันทำได้นะ ถ้าเริ่มต้นที่แก้ตัวเองก่อน เช่นมีสติรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เวลามันคิดโน่นคิดนี่คิดลากยาว ก็รู้จักวางมันลงบ้าง นั้นสติมันช่วยได้นะ เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการมีสติรู้ทันความคิดและอารมณ์ มันช่วยทำให้ใจเย็นขึ้น และอารมณ์เย็นของเราเนี่ยมันก็อาจจะช่วยทำให้คนที่เขาร้อนรุ่มเนี่ยเขาเย็นลงได้
บางทีเขาไม่ได้ทุกข์เลยนะแต่เราไปทุกข์แทนเขา แล้วทุกข์แทนเขาไม่พอนะยังชักชวนให้คนอื่นทุกข์เหมือนเราด้วย หลวงพ่อท่านเล่าว่าเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะเป็นครูแล้วก็มาปฏิบัติกับท่าน แล้วก็ปฏิบัติได้ดีนะ เวลานอนนี่ก็หลับสนิทเลย ส่วนเมียเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติ เห็นผัวนอนหลับก็ไปปลุกขึ้นมา พ่อพ่อหลับได้ยังไงอ่ะนะ ลูกเรานะเรียนหนักที่กรุงเทพไม่คิดถึงลูกไม่ห่วงลูกเหรอ ตัวสามีก็เลยบอกว่าเนี่ยไอ้ยามเนี่ยนะตอนเนี้ย ห่วงลูกไปมันได้ประโยชน์อะไร ห่วงลูกไปก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าเราห่วงเขา จะรักลูกยังไงเนี่ยก็ควรจะหลับได้นะ นี่หลายคนคิดว่าเนี่ยลูกเขาลำบากนะเขาไปเรียนหนังสือหนักเนี่ยเรารักเขาเราก็ต้องเป็นห่วงเขาจนกระทั่งไม่หลับไม่นอนเชียวหรือนะ แล้วผู้เป็นพ่อเนี่ยรู้จักปล่อยวางได้ รักลูกก็จริงนะแต่ปล่อยวางได้ แล้วถึงเวลานอนเนี่ยมันจะไปทุกข์ทำไม กังวลถึงเขาแล้วเนี่ยมันช่วยเขาได้หรือเปล่า หลายคนนะจะรู้สึกว่าถ้าเรารักลูกเนี่ยนะ เราต้องทุกข์เราต้องห่วง เราต้องวิตกถึงลูกเยอะๆนะถึงจะแปลว่าเรารักลูก ถ้าเราไม่ห่วงไม่วิตกไม่กังวลแสดงว่าเราไม่รัก แล้วถ้าเรานอนหลับแสดงว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีนะไม่วิตกกังวลถึงลูก อันนี้ไม่ใช่ หรือถึงแม้นี่กรณีลูกไม่ทุกข์นะแต่แม่ไปทุกข์แทนลูกและแถมไปกระตุ้นให้คนอื่นทุกข์ด้วย รู้สึกผิดนะถ้าเกิดว่าตัวเองจะไม่วิตกกังวลถึงลูก อันนี้มันไม่ถูกนะ เพราะไปมากับทำตัวให้เป็นปัญหา เราต้องรักษาใจของเราให้เป็นปกติเอาไว้ เพราะถ้าเราหลงแล้วเนี่ย เราจะช่วยเขาได้อย่างไร ลูกก็อาจจะต่อไปก็จะต้องมาทุกข์กังวล เรื่องพ่อเรื่องแม่แทนเพราะว่า พ่อแม่ชอบกังวลแทนลูก กรณีลูกไม่ทุกข์นะหรือถึงแม้ลูกจะทุกข์นะ ก็ไม่จำเป็นที่พ่อแม่ต้องไปทุกข์กับลูก รักลูกก็จริงนะแต่การทุกข์ มันไม่ได้ช่วยเขาเลย เราจะช่วยเขาได้ดีเนี่ยนะก็ต่อเมื่อเรามีสติเรามีปัญญา ไม่ว่าคนที่ทุกข์อยู่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกนะ แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญาเราไม่หลง เราไม่จมอยู่ในความทุกข์เนี่ยเราจึงจะช่วยเขาได้ สำคัญมากนะคำพูดสั้นๆหลวงพ่อเนี่ย เขาหลงได้นะ แต่เราอย่าหลง เราจะช่วยเขาได้ดีเนี่ยนะก็ต่อเมื่อเรามีสติเรามีปัญญา สำคัญนะ เราต้องรักษาใจของเราให้เป็นปกติเอาไว้ เพราะถ้าเราหลงแล้วเนี่ย เราจะช่วยเขาได้อย่างไร เราจะช่วยเขาได้ดีเนี่ยนะก็ต่อเมื่อเรามีสติเรามีปัญญา